สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมา พาท่านผู้ชมแกะกล่องขาตั้งกล้อง smartphone ว่าเป็นยังไงครับไปดูกัน ครับผมว่าแล้วก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ผมซื้อมาจากเว็บไซต์ shopee ในราคา 79 บาทครับ ของข้างในจะเป็นยังไงหรือว่า ใช้งานกันยังไงไปดูกันเลยครับ อันนี้เป็น รุ่น 3110นี่เพื่อนผมฝากซื้อมานะครับไม่ใช่ผมซื้อมาใช้เองแต่ว่าของผมมีแล้วของผมเป็นสีดำ เห็นว่าเวลาถ่ายกล้องหรือว่าถ้าอัดวิดีโอเนี่ยจะชอบเอาไปวางไว้บนถังสีบ้างหรือว่าบน กล่องอะไรต่างๆนะครับแต่เนี้ยซื้อมาแล้ว ไม่ยากนะครับเนี่ย นี่เขาแถมไอ ตัวที่ล็อก smartphone มาด้วย นี่ครับมีตัววัดระดับน้ำ โอ้สวยครับสวย นี่มาดูกันเลยครับ ขอเวลานิดนึงนะครับนี่ผมหมุนแป๊บนึง นี่เป็นยังไงครับ ใช้ได้ครับ นี่ไอตัวจับก็ดีนี่ยืดได้นี่มีระดับน้ำบอกว่า เราตั้งกล้องได้ระดับน้ำหรือเปล่า นี่ผมจะลองเอาโทรศัพท์มือถือ ลองใส่ดูนะครับเนี่ยนี่เขาใส่แบบนี้ครับ นี่ครับท่านผู้ชม ปึ๊บยืดได้เราลองสแกนลายนิ้วมือก่อน เป็นยังไงครับ เดี๋ยวผมทำให้ท่านผู้ชมดู นี่ครับหมุนได้ครับจับหมุนซ้ายหมุนขวามีด้ามจับให้หมุน โยกหน้าโยกหลัง นะครับ ขายืดได้3ชั้นนะครับ1 2 3เป็นเมตรครับแล้วข้างบนหัวก็ยืดได้นะครับเนี่ยผมทำให้ดู ว่ายืดได้แค่ไหนครับ นะครับ แต่สูงมากครับเพราะว่า ตัวแกนด้านบนก็สามารถยืดได้อีกครับท่านผู้ชม นี่ มีตัวล็อก ขายืดได้สามชั้นนะครับท่านผู้ชมลองดูถ้าเกิดใครอยากซื้ออยากหาไปก็เป็นแนวทางนะครับผมไม่ได้ขายนะครับ นี่หมุนได้รอบทิศทาง นี่หมุนซ้ายหมุนขวาก้มหน้าก้มหลังนี่เยี่ยมครับ ถือว่าเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชม ซื้อหามาใช้กันครับในเว็บไซต์ Shopee สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ